สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมแบงค์รถมือสองทุกรุ่นนะครับมีรถเก๋งราคาเบาๆนำเสนอถูกๆสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้สมัยป้ายแดงเกือบ2 ล้านนะครับวันนี้ผมขายแค่ 175,000 บาทเท่านั้นนะครับ Camry นะครับตัวท็อปสุดนะครับ4ประตูนะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงปี 2006 นะครับ 2.0G รถสวยมากนะครับเดิมๆแอบซิ่งนิดๆนะครับลงแค่ล้อนะครับล้อยางเบิกมาใหม่ เรียบร้อย รถสวยใสนะครับสะอาดออปชั่นล้ำๆเลยนะครับตัวนี้โฉมผู้นำนะครับ เรียบหรูดูแพง เพื่อนๆท่านใดหาอยู่นะครับห้ามพลาดนะครับ 175,000 บาทรถไม่เคยติดแก๊สนะครับรถเดิมๆเลยเบาะไฟฟ้านะครับ ไมล์น้อยนะครับ 150,000 กิโลเมตรรถเดิมๆกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเดินทางไกลได้สบายนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับภายในลายไม้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้านะครับผม 175,000 บาทนะครับสภาพนี้ราคานี้ไม่แพงนะครับนานๆกว่าจะมีมาสักคันหนึ่ง เครื่องเดิมๆ 2.0 นะครับแต่งแนวเรียบหรูดูแพงนะครับ ล้อยางเบิกให้ใหม่เลย รถเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆ 2.0 ไม่เคยติดแก๊สใครสนใจดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง 7นะครับมีบริการส่งถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ สนใจโทร 0940477970 นะครับโอเคครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ